ถามหน่อยว่าตั้งแต่เมื่อก่อนถึงตอนเนี้ย เคยมีราคาแบบนี้ไหม
ไม่เคยมีครับ
ไม่เคยมีเลย ตั้งแต่เป็นนายฮ้อยมา
ประวัติศาสตร์เลยครับ
กี่ปีแล้วครับเป็นนายฮ้อยมา
ดูซื้อมาประมาณ40 กว่าปีครับ
เป็นนายฮ้อยมา40 กว่าปี
ครับ
อันนี้พี่ใช้งานเมียหรือเปล่า
ใช้งานเมีย
นี่ครับผม
มีเมียก็ต้องใช้งานอยู่ด้วยกันได้อย่างว่าเลย
เนาะ ต้องใช้แบบนี้เลยเนาะ
ต้องใช้
ครับผมพี่รอนับเงินอย่างเดียวเลย
รอนับเงินรอใช้สมองอย่างเดียวพอคือ
<laughs> เราใช้สมองนี่ครับผม
เรารอไปซื้อถ้าเราซื้อได้ถูกคือว่าอยู่ได้
อันนี้คือฝ่ายบัญชีนะครับผม นี่ฝั่งนี้เป็นพนักงานนะครับ อยากฝากอะไรถึงคนเลี้ยงกับคนขายให้มันเข้าใจกันหน่อย
โอ้ฝ่ายคนเลี้ยงให้สู้ๆกันเด้อครับต่อไปอีก อย่าไปท้อถอยเรื่อง การเลี้ยงวัวสู้ไปเถอะคลอดลูกมาเราก็ได้กำไร
นี่ นายฮ้อยตัวอย่างครับผมคนนี้
ครับถ้าไม่คลอดลูกมาเราก็เอามาขายก็ซื้อเปลี่ยนตัวใหม่ไป
ครับ สุดยอดเลย
เราเลี้ยงได้ลูกไปก็ขายลูกมันก็ได้กำไรแล้ว
ครับ วัวเยอะมากครับ วัวเยอะจริงๆครับผมวันนี้ ตอนนี้เพิ่ง8 โมงกว่าเองนะครับผม วัวพันกว่าตัวแล้วนะครับผมสุดๆเลยวันนี้ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม ไม่อยากตกกระแสราคาวัวกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผม วัวแน่นสนามเลยนะครับวันนี้ เยอะจริงๆครับผม ล้นไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ โอ้โห วัวเยอะมากครับ เดี๋ยวมาสอบถามคุณพ่อหน่อยครับผม นี่ มาจากไหนครับพ่อ
มาจากบ้านรัตนะนะ
เป็นไงบ้างวันนี้ ราคาดีไหมวันนี้
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีเลย
ครับไม่ค่อยดีเลยวัวขนาดนี้นะมันถึงตัวละ5,000
ตัวละ5,000ไม่ถึงใช่ไหม
มันไม่ถึงครับ
ตัวเมียด้วยนะครับผม
ตัวเมียด้วย
ไม่ถึงตัวละ5,000นะครับ
ครับเจ้าจะเอาละ
โอ้
เอาเท่าไหร่
พอดี
เดี๋ยวผมให้ดูครับผมวัวของพ่อนะครับ
1,000ไป
เจ้าพอดีตัวละ
พอดีเห็นต่อราคาดูเดือดเลยนะครับผมเมื่อกี้
เอาไว้ก่อนเถอะ
เอาไว้ก่อนนะครับผม
ถ้าอย่างนั้นเอาไว้ก่อน
ครับ
เอาไว้ก่อน
เขาให้เท่าไหร่ครับเนี่ย พ่อเปิดไว้เท่าไหร่
ว่ามันขายไปแล้วตัวนั้นนะ
อ๋อฝั่งนี้ขายไปแล้ว
1,500กว่า
1,500 11,500
ครับ
โอ้โห
ถู
นี่
กจริงครับ
เหลือ 2ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ได้หรอก ครับเรือตัวนี้เนี่ย
อ๋อเหลือ2ตัวนี้นะครับผม2ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เอา บอลเอาเลย1,100ครับ สองตัวครับ
11,000 2ตัว11,000
ครับ
นี่ เดี๋ยวผมให้ดูครับ ตัวเมียทั้งคู่นะครับผม
ความสามารถแล้ว
ความสูงก็ประมาณสัก100 เซนแหละครับ ความสามารถแล้ว คุณพ่อกำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับ โอเค
ครับผมก็รู้แล้ว
วันนี้ราคายังไม่ดีเลยนะครับผมเหมือนเดิมเช่นเคย เหมือนจะตกลงกว่าเดิมด้วยนะครับผม
เดี๋ยวนี้ตอนที่ก่อนนะผม
การต่อรองราคาในตลาดนี่สุดๆจริงๆครับผมวันนี้
เลยไม่ให้
โอ้เจอเสียอีกแล้วครับผม <laughs> สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ
เจอทุกนัดเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมที่ให้มาสัมภาษณ์ตลอดนะครับ วันนี้มีกี่ตัวครับวันนี้
วันนี้มาสาม
เอามา3เป็นไงบ้างพี่ราคาวันนี้
เหมือนเดิมก็แย่เหมือนเดิม
<laughs> ราคาแย่เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ของพี่บ่
ครับ
ตัวเมียนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ขายไปแล้ว 8,500 เฉยไม่มี
อ๋อปิดไปแล้ว 8,500 เฉยๆ
ครับ
โอ้อันนี้เป็นวัวแยกลูกหรือว่าอะไรครับ
วัวแยกลูก
วัวแยกลูกครับผมแต่อ้วนอยู่นะครับผมเนี่ย ฝั่งนู้นแหละครับ
ฝั่งนู้นเปิดไว้ 16,500
16,500เปิดไว้ 16,500 นะครับผม มีลูกยังครับตัวนั้น
ตัวนั้น น่าจะลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งครับความสูงประมาณสัก120ได้ไหม ประมาณนั้นเนาะครับผม
มีแต่บอก
ราคาไม่ดีเลยวันนี้โอ้โห เหมือนเดิมคือเก่า
คือเก่า
ครับผม เห็นการต่อรองราคาแล้วก็ เหนื่อยใจเหมือนกัน หนักหน่วงครับวันนี้ ขอบคุณครับ โอ้นี่ครับผม 16,500 ฝั่งนี้ 8,000 กว่านี่ครับผม 8,000 ซื้อๆครับผมปิดไปแล้ว
หลังบ้านก็หมื่นกว่า
ปกตินี่หมื่นกว่าอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ วัวเยอะมากครับผมวันนี้ ส่วนใหญ่จะเยอะชาโลเล่นะครับ โอ้โห ตอนนี้อยู่กับสกายฟาร์มนะครับผมสกายฟาร์ม
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับคู่นั้นอ่ะ
23,000ครับ
23,000 ตัวผู้ทั้งคู่
ครับ ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวเล็กประมาณ 5-6 เดือนนะตัวใหญ่ประมาณ 10 เดือน
อ๋อตัวใหญ่10 เดือนเล็ก 5-6 เดือนเดี๋ยวพาไปดู นี่ โอ้ นี่สกายฟาร์ม นี่ครับผม โอ้ ชาโลเล่
สวยๆนะครับ
โอ้ สวยเนาะ
ครับ
ฝั่งนี้10 เดือนนะครับผมตัวใหญ่ ตัวเล็ก 5-6 เดือน
น่ารักครับ
ความสูง 80 เซนได้ไหมตัวน้อยนี่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ตัวใหญ่
เม็ด 10 เม็ดมามั้ง
เมตร 10เมตร 15โอ้โหนี่ครับผมเอาไปเลี้ยงปล่อยทุ่งไว้เนาะ
ครับ
แจ่มเลยทีเดียว เปิดไว้เท่าไหร่นะ
23,000ครับ
23,000นะครับ
น้อยถึงปานกลาง
เล็กน้อยถึงปานกลาง วันนี้เป็นอย่างไรครับราคา
ราคาก็ยังคือเก่าครับ
คือเก่า สกายฟาร์มฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
095
095 115
115 7892
7892 ขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวไปดูเสียฝั่งนี้หน่อยนะครับผม ไหนเมื่อกี้ นี่มืออาชีพนี่
มืออาชีพ
มาหามืออาชีพหน่อยครับผม นี่สอบถามหน่อย
อาชีพ
ครับ อยากให้แชร์ประสบการณ์หน่อยในตลาดคำต่อราคากันยังไง
โอ้ต่อราคาเยอะมากเลยครับต่อทีเดียวมีแต่
ทีเดียวร่วง
ตัวละ5,000 5,000เลย
อย่างเช่นเราเปิดไว้10,000
ครับเขาก็ต่อประมาณ 5,000 หรือ 6,000 อย่างนี้นะ
อยู่
โอ้เหลือราคา ประมาณตัวละ 6,000 อย่างนี้ขาดทุนตัวหนึ่งมีแต่ตัวละ 2,000 ขึ้นไปอ่ะ
แล้วเรานี่ต่อราคาไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
โอ้พอเพิ่มให้ผมทีละ500ทีละ100 200อย่างนี้
อันนี้ผมคุยตรงๆนะเท่าที่ผมสังเกตคือเขียนกระดาษมาให้เลยด้วย
ครับ ครับผม
คือยัดใส่กระเป๋าเลย
ครับ
ครับผม แล้วก็เดินหนีเลย
ก็เดินหนีเลยอยอย่างตัวเมเล่ตัวนั้นเนื้อจน
ครับผม อันนี้คือต้อง
ยังให้โลด20,000เลย
ที่ผมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าต้องให้เข้าใจในห้อยด้วยนะครับผมในห้อยเข้ามาในตลาดนี่ลำบากจริง ผู้เลี้ยงก็ลำบากเหมือนกันนะครับผมแต่ในห้อยก็ไม่ใช่ว่าจะสบายนะครับ
แต่ว่าไปต่อตามโคกมันต่อไม่ใช่ต่อได้อย่างง่ายๆอย่างนี้
ถ้าผมพูดตรงๆนะถ้าไปต่อตามคอกนี่ไปต่อทีละ5-6 พันนี่แบบนี้
โอ้เขาไล่ออกจากโคกเลยครับ
<laughs> นี่ครับผม แต่นี่มันเกิดขึ้นในตลาดนะครับผม
ครับผม
ผมชอบยืนฟังอยู่นะครับผม ต่อกันแบบนี้จริงๆนะครับ ดูเดือดมาก
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ นี่ มาเจอ มืออาชีพอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับผมตัวนี้บอก
เออ
เอามาตัวเดียวบอกแบบนี้
ตัวเดียวตัวเดียว
เท่าไหร่ครับนี่
เอา6,000
เปิดไว้6,000 6,000เฉยๆ
6,000
กี่เดือนครับ
วัวยังไม่ถึง8 เดือน
ยังไม่ถึง8 เดือนนะครับผม ความสูงก็ประมาณสัก100 เซนได้อยู่เนาะ
เออ
ครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อน <laughs> ตัวน่ารักน่ารักครับผม นี่ฝั่งนี้ นี่ครับผม โอเคครับ ทำไมเอามาน้อยเท่านี้
ผมไม่กล้าซื้อหรอก
ไม่กล้าซื้อใช่ไหมช่วงนี้
ถูก
ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
098
098
557
557
2358
2358ครับผม วันนี้ยังไงบ้างวันนี้ราคา
ประกันถูก
ครับ ถูกจริง
ถูกจริงๆเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไอ้คู่แม่ลูกครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่น่าเลี้ยงที่สุดแล้วนะครับ สำหรับท่านที่อยากเลี้ยงนะครับผม ซื้อวัวตอนนี้นี่เปอร์เซ็นต์ขาดทุนนี่น้อยมากครับถ้าเอาไปเลี้ยงแบบเลี้ยงไร่ทุ่งเลี้ยงอะไรนะครับผม ไม่ใช่ไปซื้อวัวช่วงตอนราคาแพงๆครับผมแล้วมาขายช่วงถูกนี่ ยังไงก็ขาดทุน ครับผม นี่วัวผู้อีกแล้ว
หมวกเขียวนี่หน่อย
วัวเขียว
นี่คนนี้แหละ
ไหนรูปรอ
ดูสิเป็นยังไง
คนนี้ใช่ไหม เอานี่เขานำเสนอมาแล้วถ่ายรูปรอๆเปิดไว้24ตัวบักเอฟเลย ถ้าถามถึงราคาอิงเมื่อก่อนเท่าไหร่ครับ
โอ้ก่อนไม่ใช่มัน26 27
เอาเป็นเมื่อก่อน26 27สบายๆเลย
ครับ
ครับผมอันนี้คือมีในห้อยนำเสนอมานะครับผมให้มาถ่ายที่สุดหล่อ <laughs> โอเคครับ เอามาแค่ตัวเดียวเหรอ
ผมเอามา4 ตัวครับ
เอามา4 ตัวมีตัวเมียไหม
6 ตัวตัวเมียนี่ครับ
อ๋อตัวเมีย อันนี้เป็น แม่มันหรือแม่ท้องหรือว่าไงถามตรงๆนี้แหละ
ไม่แน่นอนเพราะว่าน่าจะท้องว่ามันตกเมือกแดงๆไง
อ๋ออาจจะท้องใช่ไหม
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ครับอาจจะท้อง
เปิดไว้ 25,500 ครับ
25,500
ครับวัว30 กว่าแต่ก่อน
วัว30 กว่า
นั่นแหละ
ครับผมลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
วัวลูก3 ตัวครับ
ครับผมหนาๆตันๆดูบักเขาได้
หนาๆตันๆครับดูเขาเลย
นี่ครับผม สามบักครับผม นี่ เสียอยู่ไหนครับ
อยู่ทุ่งบนครับ
อยู่ทุ่งมน
ราคาถูกมากครับ
ครับผม
ครับ
สำหรับนัดนี้ถูกกว่านัดที่แล้วไหมหรือว่าไง
ถูกกว่าครับ
ถูกกว่าอีก คิดว่าจะมีแนวโน้มลงไปกว่านี้ไหม
ผมว่าน่าจะลงครับดูแล้วครับ
โอ้โหเนื่องจากอะไรครับต้องถามงี้
ไม่รู้เหมือนกันครับมันเป็นกับพวกพ่อค้าคนกลางเขากดเราหรือเปล่าครับ
อ๋อก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะมีนายฮ้อยแล้วก็นายห้างใช่ไหม
ครับผมครับ
อ๋อมีเจ้าใหญ่
หรือว่ายังไงวัวช่างเขามันกิโลมันยังไงไม่รู้เหมือนกันครับ
ๆครับผมก็ฝากเรื่องนี้ไปถึงแบบ
พวกท่านรัฐมนตรีที่ว่า <laughs> พวกเกษตร
ครับผม
ครับ
นี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรจริงๆครับผม
พวกเกษตรกรครับให้ช่วยพวกวัวพวกควายครับว่ามันถูกมากเกินไปครับ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้คือไม่คุ้มค่าเลี้ยงเลย
ไม่คุ้มครับพี่
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ครับครับครับ
นี่
กว่าจะได้ขายครับ2 ปี
กว่าจะได้ขาย2 ปี
ก็ ตัวไม่ถึงหมื่นนี่ตายครับ
แล้วอยู่ที่บ้านเลี้ยงด้วย
เลี้ยงไว้20 กว่าตัวครับ
โอ้โหครับผมนี่เข้าใจคนเลี้ยงเลยทีนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ วัวเยอะจริงครับวันนี้ ตอนนี้ราคาคือถูกจริงๆครับ ประวัติการเลย โอ้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันครับผม มาเจอเสียแล้ว <laughs> นี่
โอ้ตนเป็นที่พึ่งของตน
เป็นอย่างไรบ้างครับพี่วันนี้
วันนี้รู้สึกว่า ซื้อได้ถูกก็พอได้ขาย
ครับ
ซื้อเพลงก็ไม่ได้ขายเหมือนเดิม
ครับผม
ไม่ต้องพูดถึงมอนรองราคา เดี๋ยวนี้ ตามบ้านก็ยอมเลี้ยงไปเลี้ยง2 ปีเพิ่มลูกไปวัว ออกลูกปีละตัวใช่ไหม
ครับผม
ทนแล้ว2 ปีเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเริ่มรู้ความจริงมากเริ่มอยากขายบ้างแล้ว
ครับผม
ครับเห็นไหมวัวเต็มตลาด
วัวเต็มตลาดวัวเยอะมากวันนี้ครับ
ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าวัวเยอะมากเลยคือว่า
ตอนนี้8 โมงกว่าเองเนาะ
ครับ
แต่วัวล้นวัวตลาดแล้ว
ล้นตลาดเพราะว่าเยอะจริงๆอย่าว่าพ่อค้าไปกดเลยเพราะว่าวัวล้นครับนี่
ครับ ครับผม
ว่าก่อนว่าราคาจะขึ้นพอหลังปีใหม่เยอะกว่าอีกครับ
ครับ ผมอยากให้พี่แชร์ประสบการณ์สักหน่อยว่าอยู่ในตลาดการต่อรองราคามันต่างกับหน้าคอกยังไง
การต่อรองอยู่ตลาดคือว่าเรา สมมุติว่าตามบ้านร้อง50,000ใช่ไหมตัวหนึ่งตัวผู้50,000แต่พอมาตลาดเราร้องไม่ถึงนั้นบางทีเราก็ร้องแค่45,000 ครับ
ครับผม ครับผม
ห่างกัน5,000แล้วใช่ไหม
แล้วอย่างเขามาต่อรองราคาต่อจากพี่ล่ะ
โตกับผมอีกคำแรกเลยขาดทุนเลย
ครับผมนะ
พ่อค้าไม่เคยมีคำแรกให้ <laughs> ขาดทุน
ผมพูดตรงๆว่านี่คือไม่ได้เตรียมกับพี่แกก่อนนะครับผม
ไม่ได้เลยครับจริงเหมือน
คุยกับใครก็แบบนี้หมดเลยนะ
คำแรกขาดทุนแล้วไม่รู้สายตาไงให้ขาดทุน1,000 2,000แหละ
สมมติว่าเราเปิดไว้ 20,000นะ
เริ่มคำแรกนะ
ครับผม
สมมติว่าเราเปิดไว้40,000คำแรกของเขา30,000 ห่าง10,000แล้ว
นั่นไง <laughs>
แต่ว่าวัวเราจะขายแค่ประมาณ3 3 3 3 4ใช่ไหมเราก็ต้องร้องขนาดนั้น
ครับ
ตามบ้านก็เหมือนกันบางคนก็ร้อง50,000เยอะกว่าเราอีก <laughs> ต่อ 12,000เนี่ยบางทีไม่กล้าต่อ
<laughs> ครับ ไม่กล้าต่อก็ต้องบอกว่าไว้ก่อนใช่ไหมื
ค อไว้ก่อนคือคำพูดคือว่า ไม่กล้าต่อเขาคือเอาไว้ก่อน
ครับ
ถ้าเจ้าของเขาบอกว่า กล้าให้เท่าไหร่เราก็คุยเพราะว่า เดี๋ยวนี้พ่อค้าเหลือน้อยแล้วครับ
ครับผม
แต่ว่าอย่าโทษพ่อค้าเลย
อืม
เพราะว่าพ่อค้าเนี่ยถ้าคุณไม่มีพ่อค้าคุณก็ไม่มีขายไม่มีได้ขาย
ครับผม
อยากให้ชาวบ้านเราที่ไม่ ขายวัวบอกว่า อย่าไปโทษพ่อค้าเลย อยากให้ ขายวัวถามพ่อค้าก่อนถ้าคุณมันอยู่ที่ตัวเราเองจะขายพอใจขายไหม
ครับ ครับ
อย่าไปโกรธพ่อค้าเพราะว่าพ่อค้าเขาซื้อหวังกำไร
ครับ
ค่ารถค่าอะไรเอาถ้าตัวหนึ่งเนี่ย ก่อนจะถึงตลาดเฉลี่ยไปแล้ว500ถ้าคุณ ขาดทุน500เหมือนคุณขาด 1,100เพราะว่าค่าน้ำมันค่าเข้าตลาดใช่ไหมค่าใช้จ่ายมันเยอะครับ
ครับ ครับผม นี่ครับผมขอบคุณพี่มากครับผมตลอดเลย อันนี้พี่ใช้งานเมียหรือเปล่า
ใช้งานเมีย
นี่ครับผม
มีเมียก็ต้องใช้งานอยู่ด้วยกันได้อย่างว่าเลย
เนาะ ต้องใช้แบบนี้เลยเนาะ
ต้องใช้
ครับผม
ลูกก็ต้องใช้
นี่ครับผม
เดี๋ยวนี้มันจะเท่ากันแล้ว
พี่รอนับเงินอย่างเดียวเลย
รอนับเงินรอใช้สมองอย่างเดียวพอ
<laughs> เราใช้สมองนี่ครับผม
เรารอไปซื้อถ้าเราซื้อได้ถูกคือว่าอยู่ได้
อันนี้คือฝ่ายบัญชีนะครับผม นี่ฝั่งนี้เป็นพนักงานนะครับ
ถ้าซื้อแพงแล้วคุณจะขายยี่ห้อไหนก็มันไม่ได้
ตัวใหญ่ขนาดนี้พี่เปิดไว้เท่าไหร่
อันนี้ผมขายแล้ว
อ๋อปิดไปแล้วใช่ไหม
ครับ
พี่ปิดไปเท่าไหร่
คิดไป70,000 กว่าอีก 72,000อีก
ตัวใหญ่นี่นะ
ตัวใหญ่นู่นตัวใหญ่นู่นอีกแล้ว
อ๋อสองตัวใช่ไหม
สองตัว
อ๋อสองตัว70,000 กว่านู่นสีแดงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ครับดูราคา
ครับผม
ทุกวันนี้จนไม่พูดถึงเรื่องราคาวัวควายเนาะ
ครับ
มานี่ผมเนาะยังว่าอะไรโอ้
ครับขอบคุณมากครับพี่โอ้โหสุดยอดเลย
ครับผม
โอ้โหนี่ แต่โยมหมดแล้ววะ
ครับหมดแล้ว
โอ้
ได้วัวมาสามตัว
สวัสดีครับผม ครับผม เอาวัวมา3 ตัว
ครับ
เป็นยังไงครับวันนี้
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
พอได้เล่ม200 300เอง
<laughs>
มันคุ้มค่าน้ำมันเลยวันนี้
ไม่คุ้มค่าน้ำมันเลย
ถ้าได้สัก2,000มันได้ค่าน้ำมันบ้าง
ครับผม
อันนี้ได้แต่ค่าใบเข้า
ครับ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าแก้ตัวใหม่
อ๋อ นั่นนะแก้ตัวใหม่
ครับ
นะเฮ้ยก็อย่างนี้แหละเนาะ
ครับถ้าหน้าแก้ตัวใหม่นี่ได้แค่เข้า
ครับผม
เราไม่ขาดทุนก็ดีแล้ว
มีแบบแก้ตัวไม่ได้นานที่สุดเท่าไหร่
เป็นเดือน
เป็นเดือนเลยโอ้โห
ครับ ถ้าซื้อยกคอกมา
ครับโอ้
ถ้าขาดทุนถ้ายกคอกมาขาดทุนเยอะ
ครับผม
ถ้าได้ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก 4-5,000
ครับ อยากฝากอะไรถึงคนเลี้ยงกับคนขายให้มันเข้าใจกันหน่อย
ครับ โอ้ฝ่ายคนเลี้ยงให้สู้ๆกันเด้อครับต่อไปอีกอย่าไปท้อถอยเรื่อง การเลี้ยงวัวสู้ไปเถอะคลอดลูกมาเราก็ได้กำไร
นี่ นายห้อยตัวอย่างครับผมคนนี้
ครับถ้าไม่คลอดลูกมาเราก็เอามาขายก็ซื้อเปลี่ยนตัวใหม่ไป
ครับ สุดยอดเลย
เราเลี้ยงได้ลูกไปก็ขายลูกมันก็ได้กำไรแล้ว
ครับ ไปไหนไปกันเนาะสองคนนี่นี่นี่
ครับ ไปกันครับ
นี่ครับผม
ไม่เคยทิ้งกันเลย
<laughs> ไม่เคยทิ้งกันเลย
ไปทุกตลาด
ครับผม
ครับ
สุดยอดเลยขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่แต่โย
วันนั้นลูกสาวบอก น่ารักก็ลูกสาวที่อุ้มมาวันนั้น
อ๋อลูกสาว
เออได้ลูกสาวคนเดียวนะ
ลูกคนเดียว
ไอ้ยะคนเดียวไม่เอาอีกอะ
ลูกสาวน่ารัก
แค่นี้แหละ
ได้นั่นสาวน่ารักจน
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ ก็อยากจะสอบถามนายฮ้อยหลายๆท่านนะครับผม จะได้มุมมองหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ไม่รู้จะเจอคอกวัวตะเทพหรือเปล่านะครับ คอกวัวตะเทพ ส่วนใหญ่แกอยู่ฝั่งนี้ครับ วัวตัวผู้เยอะจริงครับ นี่ครับ โอ้คู่ไม่ลูก ยังไม่เจอเจ้าของนะครับผม โอ้ ช่วงนี้ก็ต้องคุยตรงๆว่า เกษตรกรเราครับผม ขายวัวออกเยอะมากช่วงนี้ <laughs> นี่ครับ คอกวัวตะเทพอยู่ไหน พาเดินชมดูบรรยากาศไปด้วยนะครับ ว่าวัวเยอะขนาดไหนนะครับผม วัวเยอะจริงหายหน้าหายตาไปนาน สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่
25ครับ
เปิดไว้25
ครับ2 ตัว
อ๋อ2ตัวใช่ไหม2ตัวที่25นะครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับ นี่2ตัวนะครับผม ไม่ใช่1ตัวนะครับ โอ้โห25นะครับ เกิดขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ ปกติเท่าไหร่พี่คู่นี้เมื่อก่อน 30,000 กว่าแน่นอน <laughs> ตอนนี้25ครับ25นี่ไม่มีคนต่อด้วยโอ้โหหนักหน่วงเหลือเกินวันนี้ โอ้ฮอยโก้ไม่มาป่ะครับวันนี้
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็นเลย โอ้ขอบคุณมากครับพี่ ครับ กินฟางกินฟาง ของพ่อวะ
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่า สี่
4ตัวเลยใช่ไหม
ครับสี่ตัว
4ตัวเท่าไหร่
เอาสี่ตัว30,000
4ตัว30,000
ครับ ตัวเมียสองตัวเมียสามตัวผู้
ตัวเมีย3ตัวผู้1ครับผม
นี่มาถ่ายตอนนี้เห็น
นี่ฝั่งนี้ครับนี่ ของคุณพ่อนะครับผม
ครับ
ตัวเมียตัวนี้ น่ารักน่ารัก <laughs> ตัวนี
ตัวนี้ตัวเมีย้
กี่เดือนแล้วครับตัวนี้ ประมาณขวบหนึ่งใช่ไหม
ครับตัวนี้ขวบกว่า
ครับผม ตัวนี้ขวบกว่า
ครับ
ฝั่งนี้ขวบหนึ่ง นี่ครับผม อาจจะมุมแคบนิดหนึ่งฝั่งนี้ก็ขวบหนึ่ง ครับผม ตัวผู้ตัวนี้
ครับ รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันนะครับผม
ครับ
4ตัว
ครับ
30,000มินิต้องบอกว่าต่อรองได้ด้วย
ได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อย
ครับ
คุณพ่อมาจากไหนครับ
มาจากจอมพระ
หัวมาจากชมพระมาคนเดียวเหรอครับหรือว่าเป็นทีมงาน
มีหลานมาขับมารถมา
อ๋อหาซื้อวัวยากไหมครับพ่อเดี๋ยวนี้
ยากจริงๆครับแถวนี้มีแต่ร้องตัวละหมื่นตัวละหมื่น
หาซื้อยากจริง ครับผม คือในบ้านต้องบอกตรงว่าเขาร้องตัวละ10,000ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ครับผม เราก็ไม่ค่อยกล้าต่อเท่าไหร่แล้วเขามาให้ที่ตลาดเท่าไหร่ครับ
นี่เขาให้ตัวละ3,000ในนี้
โอ้โหครับผม
ผมว่าโอ้ ให้ตัวละ3,000ขายไม่ได้เราจะนายไปหาซื้อตรงไหนได้ขนาดครอกใหม่ๆตัว2-3,000อย่างว่า
ครับผมโอ้อันนี้คือพูดตรงๆว่าคุณพ่อบอกว่าเขามาให้ราคา 3,000นะครับผมตัวละ
ครับ
3,000 นะครับ
ตัวละ 3,000
ไม่ใช่หมื่นนะครับผม
ครับไม่ใช่หมื่นครับ
โอ้
พ่อค้าก็มาให้เลยไม่กล้าพูดกับเขาเลยยอมแพ้เขา
ยอมแพ้เขาเลยไม่กล้าคุยเลย
ครับ
โอ้โห ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผม
ครับ
คิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่า วันนี้ก็คือแบบสุดจริงๆครับวันนี้ครับ
ครับ
เกิดขึ้นแล้วนะครับผม
ครับ
โอ้โหครับผมคุณพ่อจำเบอร์โทรได้ไหม
เบอร์โทรของหลานจำได้อยู่
อ๋อถามหน่อยว่าตั้งแต่เมื่อก่อนถึงตอนเนี้ย เคยมีราคาแบบนี้ไหม
ไม่เคยมีครับ
ไม่เคยมีเลย
ประ
ตั้งแต่เป็นนายฮ้อยมา
วัติศาสตร์เลยครับ
กี่ปีแล้วครับเป็นนายฮ้อยมา
มันดูซื้อมาประมาณ40 กว่าปีครับ
เป็นนายฮ้อยมา40 กว่าปี
ครับ
ปีนี้คือสุดแล้ว
ครับ
โอ้โหประวัติศาสตร์เลย
ครับ
ผมถามหน่อยในมุมมองของคุณพ่อนี่เกิดจากอะไรครับทำไมมันถูกจัง
ไม่รู้ครับไม่รู้สาเหตุเลยครับ
คุณพ่อไม่รู้สาเหตุเลย
ครับ
นี่ครับผม
ดูเคียงไปซื้อเนื้อเขาก็ยังโล300เหมือนเดิมครับ
ก็ต้องคุยตรงๆว่า
ครับ
นายฮ้อยหรือว่าเกษตรกรบางท่านยังไม่เข้าใจว่า
ครับ
ราคาวัวเกิดจากอะไรถึงถูกขนาดนี้เนาะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ ราคาไม่ดีจริงๆครับผมวันนี้ ที่ถามแบบนี้คืออยากจะสะท้อนให้เห็นนะครับผมว่าราคาวัวตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ นี่มาดูฝั่งนี้ครับ ชาโลเล่ตัวใหญ่ๆ โอ้ ตัวเมียตัวนี้โครงสร้างใหญ่มากครับ ลำตัวยาวสุดๆโอ้โห โอ้ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไม่อยากตกกระแสราคาวัวกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับผม ต้องบอกอีกทีว่าพร้อมสาระความรู้การเลี้ยงวัวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ